ช่วงนี้นะที่เราคิดคือ30 บาทเนี่ยถึงเราต้องบอก30 35 บาทนะ น่าจะเป็นราคาที่เป็นไปได้สำหรับ ผู้โดยสารนั่งปกติปกติเนี่ยมันจะประมาณ8สถานีถ้าเกิดเมื่อสัก2 ปีแล้วคนเฉลี่ย8สถานีใช่ไหมถ้า8สถานีเราใช้สูตรง่ายๆคือ14บวก 2x x คือสถานีใช่ไหม14บวก2คูณ8ก็เท่ากับ14บวก16ก็30อันนี้คือเป็นสูตรคร่าวๆที่มีคนคิดมานะแล้วก็อันนี้ เราไม่ต้องลงทุนโครงสร้างพื้นฐานแต่ถ้าลงทุนพื้นฐานนี่ต้องเป็น14บวก 3x ก็เป็น14บวกเท่าไหร่สมมติx 8 24ก็เป็น38ก็คือแล้วแต่ว่าสูตรไหนอ่ะ
อืม
นะอันนี้ประมาณ38อันนี้คือเฉลี่ย8สถานี
แต่ราคา30 บาทก็คือ ราคาที่คนส่วนใหญ่นั่งไม่ใช่ตลอดสาย
ใช่คือตลอดสายที่เอามาคิดเพราะตลอดสายเนี่ยคนไม่นั่งหรอกนี่ตลอดสายที่บอกว่าโอ้ตลอดสาย140 บาท150 บาทไม่มีใครนั่งตลอดสายหรอกเพราะว่ามันก็เป็น cost อยู่แล้วยิ่งไกลยิ่งแพงหรือว่าจริงแล้วส่วนใหญ่ที่เราพูดจะต้องพูดราคา average ที่คนนั่งส่วนขยายมันอาจจะเป็น cap ก็ได้สมมติว่าราคานี้แล้วก็อาจจะแบบสูตรนี้แล้วก็สุดท้าย cap ที่อย่างนี้ อาจจะ cap ที่60 บาทแต่ถ้าเอา60 บาทมาพูดเนี่ยคนส่วนใหญ่ไม่นั่งเนี่ย งั้นบางทีพอเราพูด maximum ทั้งสายเนี่ยบางทีมันเข้าใจผิดยิ่งสีเขียวเนี่ยมันไกล ต้องบอก maximum เอา maximum มา cap แต่บอกว่าคนทุก cap 60ไปหมดเลยเฉลี่ยแล้วคนนั่งแพงตั้งแต่เริ่มอะไรเงี้ยก็ไม่ไหวถูกป่ะ งั้นจริงแล้วมันต้องดูค่าเฉลี่ยว่าคนนั่งเฉลี่ยเท่าไหร่